สวัสดีครับ วันนี้จะมาเอาลูกปลาทองครับขึ้นจากบ่อ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาเอาไปให้พี่เขาเลี้ยงต่อครับเอาต่อไปเลี้ยง เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็เลี้ยงแบบนี้ครับ มีออกซิเจนให้แล้วก็ปลูกไม้น้ำ ใบอันนี้เป็นต้นเอ่อต้นกันจองครับ ก็จะเอาขึ้นทั้งหมดนะครับ ทุกตัวเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเหลือสักกี่ตัว ครั้งก่อนครั้งที่แล้วนี่คือว่าเอาขึ้นไม่หมด แต่นี่คือจะเปลี่ยนน้ำเลยครับ เปลี่ยนน้ำใหม่เลย เอาขึ้นหมดเลย ครับผม เดี๋ยวรอดูครับ
นี่ครับก็คือพื้นที่ที่ผมเลี้ยงครับ ก็คือเป็นห้องพักสวัสดิการพนักงานครับ อยู่ที่นนทบุรีครับ ก็เป็นการทดลองเพาะเอ่อเลี้ยงลูกปลาทองนะครับ ก็ปลูกไม้น้ำนี่ครับ ทำให้น้ำมันไม่เสีย ถ้าไม่มีต้นไม้น้ำนี่คือว่าอาหารที่เราให้ไปครับ อาหารปลาดุกอะไรพวกนี้เราไม่ได้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆก็คือว่าน้ำนี่ก็เสียครับ เลี้ยงปลาไม่ได้ครับ แล้วก็มีออกซิเจนให้ ก็เลี้ยงมาปลาทองมานานแล้วครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เพาะ พอดีมา มาที่นี่ก็คือมีที่ว่างครับ ก็เลยก็เลยมาลองเพาะดู เพราะอยู่ในห้องเมื่อก่อนเช่าห้องอยู่ก็จะเลี้ยงในตู้อย่างเดียว เพราะว่าไม่มีพื้นที่ ก็มีเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าข้างๆเขาก่อสร้างกันอยู่ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยววิทน้ำออก น้ำนี่ก็คือเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้นี่อย่างดีเลยครับ ต้นไม้ชอบ นี่ครับ เริ่มตักแล้ว ก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างครับสวยบ้างไม่สวยบ้าง
เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่
เพราะอันที่ว่าหางไม่สวยผมก็เลี้ยงหมดเลยครับ เพราะว่าก็สงสารมันนะครับ ไม่ได้คัดออก ไม่ได้เป็นให้เป็นปลาเหยื่อก็เลี้ยงหมดเลย
มันมีรุ่นรุ่นเล็กเอามาปล่อยด้วย
ก็จะให้พี่เขาไปเลี้ยงต่อที่ชล ชล
เนี่ยดูนี่
ชลบุรีครับ
น้ำแบบนี้ก็เลี้ยงได้ครับเนี่ย
เพราะว่าเราก็เลี้ยงทั้งหมดก็ ไม่ไหวครับ ไม่มีพื้นที่ ขนาดนั้นก็ยังไม่ได้ทำขายด้วย
นี่จะเอาขึ้นหมดบ่อเลย
แบ่งกันเลี้ยงไปก่อน
เพราะมีพี่เขามารับไปเลี้ยงต่อครับไม่ได้ขาย
ก็เสียดายที่ว่าพ่อแม่พันธุ์เขายังเป็นแบบยังไม่สวยมากครับ เดี๋ยวรอดูปีหน้าจะซื้อพ่อแม่พันธุ์ที่มันสวยๆงอยักษ์สวยๆ
ถ้าเป็นพันธุ์สวยๆพ่อแม่พันธุ์จีน
วุ้นเยอะๆ มาลองเพาะดู
จีน
ครับ
นี่แม่พันธุ์ตัวละยี่สิบบาท
นี่พ่อแม่พันธุ์ก็ผมซื้อมาแม่พันธุ์ก็ เลี้ยงแต่เล็กก็ตัวละยี่สิบบาท พ่อพันธุ์ก็ตัวละหกสิบบาท แต่การเพาะเพาะลูกปลาเองก็คือจะข้อดีก็คือว่าเราจะได้ปลาที่เราชอบครับสีที่เราชอบเลย
นี่รุ่นที่คอกแล้วครับตรงนี้
เรา เราเลือกได้เลย
ยังเหลือเพียบ
เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีให้ดูครับว่าเอาลงตู้แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงครับ
แต่เป็นร้อยตัวเลย
เดี๋ยวมาดูกันว่าพอใช้ได้หรือเปล่า เพราะมองข้างบนนี่ปลาทองนี่ก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกครับ ต้องเอาลงตู้ ปลาทองต้องอยู่ในตู้ มันจะมีตัวเล็กๆบ้างก็คือว่าเป็นรุ่นที่สี่ครับ ก็เอามาลงเลี้ยงด้วยกัน แต่ลงตัวที่เล็กเกินไม่ได้นะครับ มันกินกันเอง ต้องเอาตัวที่ว่าคิดว่าปลามันปลาทองไม่สามารถกินกันได้ ถึงจะลงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงรวมกันได้ ถ้าเล็กเกินนี่ก็กินหมดครับ ผมเพาะรุ่นที่สามนี่กินหมดเลย ไม่เหลือสักตัวเลย ต้องเอาตัวใหญ่ๆที่ไม่สามารถกินกันได้ครับ จะเลี้ยงรวมกันได้ปลาทอง ไม้น้ำก็ เป็นอะไรก็ได้ครับ ที่มันสามารถเกิดในน้ำได้ ก็ผมผมมีผักกระจรผักกระจองครับ แล้วก็ ผักบุ้งก็ปลูกได้ครับ แล้วก็มีบอนบอนที่เขาใช้แกงนะครับ ยังได้ใบเตยก็ได้ครับ เพราะใบเตยผมก็เคยปลูกในน้ำได้เหมือนกัน มันจะปรับสภาพน้ำให้แบบว่า ขี้ปลาก็คือจะกลายเป็น กลายเป็นดินนะครับ เป็นปุ๋ยไปเลยเหมือนเราอันนี้ก็คือผมเลี้ยงก็คือเหมือนคล้ายๆอยู่กับ เอ่อบ่อดินเลยประมาณนั้นนะครับ พอเลี้ยงในบ่อปูนแบบวงแบบบ่อปูนนี่ก็โตช้าครับ
น่าจะร้อยตัว
ผมเลี้ยงในอ่างนี่โตไวกว่า นี่ครับน้ำก็เป็นขี้โคลนแบบเนี้ย แต่ก็อยู่ได้นะครับ ข้างล่างนี่เป็นตะกอนตะกอนแบบตะกอนโคลนเลยครับ น้ำก็อย่างที่เห็นเลย ก็เอาหมวกมาใส่ครับ ตอนที่ใส่หมวกกันแดดมันร้อน ตอนนี้มันไม่ร้อนแล้ว <laughs> นี่ครับ
นี่ครับคัดมาลงตู้แล้วครับสามสิบตัว หน้าตาก็ประมาณนี้เลย ก็มีสวยๆอยู่นะครับ ว่าเราเพาะเองเลือกเองนี่ประมาณสักร้อยตัวครับ แล้วก็มาเลือกมาเลือกมาประมาณสักสามสิบกว่าตัว แต่ก็มีสวยๆอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาลงมาหมด ก็เลือกตัวที่ว่ามันดีที่สุด เอามาลงตู้ดู หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับ ก็วุ้นเขาจะน้อยครับ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์เขาวุ้นน้อย อืม นี่ก็มาใส่ในตู้ไม้น้ำเฉยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะ เอามาลงตู้ดูเฉยๆ พอเอามาเลี้ยงในตู้ไม้น้ำไม่ได้ จะกินต้นไม้หมด เดี๋ยวจะเลี้ยงอีกสัก เดือนหนึ่งครับ เดี๋ยวมาลงตู้ดู ให้ใหญ่กว่านี้สักหน่อย ก็ยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะครับ เพราะว่าปลาฮอลันดายักษ์อ่ะ มันจะ ตอนเล็กๆอ่ะ ตัวเขาจะยาวอย่างเงี้ยครับ ตัวเขายาวอยู่ เดี๋ยวพออายุเยอะขึ้นเขาตัวเขาจะป้อมจะสั้นลง ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ